นี่ก็จะเป็นการรำนะคะ เริ่มรำแล้วนะคะ รำสืบศรัทธาพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะ คนนับ 3,000 คนนะคะ ที่ลานอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางในวันนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะมี FC คนลุกเลยนะคะ เราจะเก็บเป็นบางส่วนไว้นะคะ แม่งามพื้นเมืองสุรินทร์
រៀងដៃទៀងដងសង្ក្រាតាំងរៀងដៃទៀងដងសង្ក្រាតាំងលោកតាជាងគុំម្ចាស់សាងស្រីបាននៅទៀងខែខ្មែរមួយជាងបាននៅទៀងខែខ្មែរមួយជាងមកនៅ ដល់ត្រូវមកបូជាដល់ខែដល់ត្រូវមកបូជាកូនចៅរគ្នាសំដងបរមីកូនចៅរគ្នាសំបរមីឲ្យជួយរក្សាតំប្រុសស្រីឲ្យជួយរក្សាតំប្រុសស្រីចង់បានអ្វីក៏បានដូចខ្ញុំប្រាថ្នា
ก็ทุกๆปีนะคะ วันที่ 11 เมษายนนะคะ ของทุกๆปีก็จะเป็นการรำบวงสรวงสืบศรัทธาพระยาสุรินทรภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะแอดมินขอเก็บบันทึกภาพไว้เป็นบางส่วน แล้วก็จะไลฟ์สดให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันด้วยนะคะ ภาพประทับใจคนร่วม 3,000 คนในวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศแล้วก็ทำเป็นวิดีโอด้วยนะคะทุกคนนะคะ แล้วก็ไลฟ์สดให กับทุกคนได้ชมด้วยนะคะ
สมบันบารมีคุณ บูชามาช่วยสงสารลอยสนรา มาช่วยสงสารเอา พวกประชาจังหวัดสุรินทร์นาอ้อยรุ่งเรืองตาเจ้า อ้อยตาเจ้า 2 3 3 7 ใจมัดนอตีตา2 3 3 7 ใจมัดตีตาเจ้าสังเจียตอกเนียบริ ตัวคลูนตามัดจอยมันจอเจ้าเอ๋ยตัวคลูนตามัดจอยมันจอเจ้าเอ๋ยตาเจ้าเอ๋ยเจ้า เล่น เจ้าเกิดมันตึงมันจะเกิดลุงตาเจ้าเกิดมันตึงมันจะเกิดลุงตา
เก็บบันทึกไว้บางส่วนนะคะ FC ในงานรำในวันนี้นะคะ
เจ้าสักทางตามันสู้นะ คือโกนเจ้าบันบานดาวใน
เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ
คือโกนเจ้าบันบานดาวในเตบานเจียบานใจมันเจ้ามันคือพลิกตา เป็นพลิกตา
เดี๋ยวเราขอเก็บบันทึกภาพไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราจะไลฟ์สดให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิป ต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะพรในที่ประเสริฐจงมีประเสริฐแก่ทุกคนทุกท่านในงานรำบวงสรวง พ่อพญาสุรินทรภักดีศรีณรงค์จางวางในวันนี้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
มาบวงสรวงบูชารายรำถวาย 11 เมษายนสืบสานศรัทธายิ่งใหญ่ 11 เมษายนสืบศรัทธายิ่งใหญ่มาบวงสรวงรำถวายบูชาบุญคุณ มาบวงสรวงรำถวายบูชาพระคุณกตัญญู ขอดวงจิต ขอดวงจิตวิญญาณอันประเสริฐ ผู้ก่อการเกิดตั้งถิ่นฐานแผ่นดินนี้โบราณมานับหลายพันปีแผ่นดินนี้ถิ่นโบราณมานับหลายพันปี ยุค เป็นเมืองนาดาสำคัญ ในชาวเมืองเป็นเมืองนาดาสำคัญของพระเมืองสุรินทร์นั้นยิ่งใหญ่นักหนาลูกหลานน้อมจิตบูชาเราลึก พระคุณ
จบแล้วนะคะเพื่อนซีนะคะ ก็จบการไร่รำแล้วนะคะแล้วเราขอเก็บภาพบันทึกภาพท่านผู้นำนะคะ
เจ้า ขอเชิญท่านผู้ว่า ราชการจังหวัด พร้อมท่านนายก พร้อมกับคณะผู้บริหารจังหวัดและแผ่นดิน
เพื่อสืบศรัทธาพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางครับเรียนเชิญ
สัมปะทังปุญญสัมปะทังสัพเพเท วา นุโม ทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานาเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะ รักขังพันธามิ สัพพโส ขอท่านผู้ว่า และก็ทางคณะผู้มีเกียรติทุกท่านได้จับเครื่องสังเวยทุกท่านนะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ใช้มือหลับตาแล้วก็ขอไว้นะครับ เป็นมงคลให้กับเราทั้งหลาย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอายันตุ
อายันตุ
โพนโต
โพนโต
อิทธานะ
อิทธานะ
สีลา
สีลา
เนคขมะ
เนคขมะ
ปัญญา
ปัญญา
สห
สห
วิริยะ
วิริยะ
ขันติ
ขันติ
สัจจา
สัจจา
อธิฐานะ
อธิฐานะ
อาธิฐานะ
อาธิฐานะ
เวนัสติ
วินัสติ
อเสสโต
อเสสโต
สาธุ
สา
สาธุ
สา
สาธุ
สา
สาธุ
การเวลานี้เหมาะควรแก่การไหว้พระบวงสรวงและประกอบพิธีได้สมบูรณ์ถูกต้องตามจารีตขนบธรรมเนียมที่มาแต่โบราณบัดนี้ลูกหลานชาวจังหวัดสุรินทร์ได้ประกอบพิธีบวงสรวงพลีสังเวยเครื่องสักการะบูชาและรำถวายได้งดงามสมบูรณ์และเสร็จสิ้น พร้อมทุกประการสาธุสาธุขอบุญบารมีที่พระองค์ได้โปรดประทานเครื่องกระยาอันเป็นสิริมหามงคลแห่งปวงข้าขอได้กลับกลายเป็นสิริมหามงคลลาภพูนผลให้แก่ปวงข้าที่ได้รับแม้เป็นน้อยนิดก็ตามขอบุญบารมีแห่งกุศลที่พึงทำในการนี้จงยังผลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเพิ่มพูนด้วยสรีสังขารในและพร้อมพูนด้วยลาภยศสรรเสริญพระบารมีเจริญรุ่งเรืองมั่งมีเงินทองทุกโศกโรคภัยอย่าได้แพร่พานแม้แต่ชีวิตครอบครัวและบ้านเมืองประเทศชาติโดยรวมขอการใดๆแห่งปวงข้าพเจ้าได้ตั้งจิตอธิษฐานณเวลาการนี้จงประสบผลสำเร็จจงประสบผลสำเร็จจงประสบผลสำเร็จจงทุกประการเทอญสาธุ สาธุ สาธุ
และบัดนี้นะคะพิธีรำบวงสรวง